ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง รถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร
กำลังเป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโซเชียลสำหรับคลิปของเด็กชายวัย เก้า ขวบที่กำลังยืนรีดผ้า แต่ที่ไม่ธรรมดาค่ะ คือน้องเนี่ยร้องเพลงไปด้วย โชว์ลูกคอแบบ เก้า ชั้น ทำกรรมการอึ้งมาก เพราะเสียงของน้องเพราะมากจริงๆค่ะ ชาวเน็ตหลายคนถึงกับอึ้งเลยนะคะ นี่ขนาดยืนรีดผ้าร้องเพลงไปด้วย เสียงยังเพราะขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้าพี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ ที่ไปเฟื่องฟุ้ง วันเจ้าเพลินเสียลืมป้า ลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอย
โดยคุณแม่ของน้องวัย เก้า ขวบหรือว่าน้องไทด์ค่ะ ได้เขียนแคปชั่นในคลิปด้วยว่า เก้า ขวบหัดรีดชุดนักเรียนใส่ไปโรงเรียนเอง เราฝึกลูกเร็วไปไหม รีดผ้าไปร้องเพลงไป เตารีดก็ส่ายไปตามลูกคอ โดยชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเสียงร้องของน้องไทด์กันรัวๆ เก่งและน่ารักมาก ร้องเพลงก็เพราะ ประกวดร้องเพลงเลยลูก เสียงเพราะน่ารักจัง ร้องเพลงก็เพราะ ไปประกวดไมค์ทองคำเด็กเลยจ้าทั้งนี้พบว่าน้องไทด์เนี่ยเคยเดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สาม ขวบแล้วนะคะ ในรายการไมค์ทองคำเด็กมาแล้ว และอีกหลายๆรายการ รวมไปถึงรายการดวลเพลงชิงทุน ที่ครูสลายังได้ให้คำชื่นชมน้องไทด์เอาไว้ด้วยค่ะ
วันนี้ถือว่าไทด์มาแนะนำตัวว่า ในวงการเพลงลูกทุ่งเนี่ย
เจ้าเอ๋
มีนักร้องหน้าใหม่เกิดขึ้นแล้วนะเขาชื่อว่าไทด์
ย ไหนเล
คอยดูและจับตาดูเขาดีๆเขาจะเติบโตและแข็งแรงมากขึ้นครับ
ย ไม่เคยจะ
สู้ต่อไปลูก
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ